สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า ปาดผู้เบามาถาใส่บาตรกับผู้สาว <laughs> มีหนุ่มมารอดักใส่บาตรนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาถาใส่บาตรกับผู้สาว โอ้ย เอ้ย หยังจมหยังผู้เบาเอ้ย ออกช่อง ผู้เบามาล่อใส่บาตรกับผู้สาว แต่เช้าเลยนะคะ เด็กๆก็ วุ่นวายมาก เออ เอ้ยจม ออกออกออก
เออ ยืนเจริญอยู่บ่เนาะ
<laughs>
ไปคุณคุณคุณหาผู้เบาไป
เอ้ยจมไปว่ะหลวงพ่อมาแล้ว เจ้าก็ไปฟังพุ่นว่ะ
ถอย ถอย หลวงตาขอหลวงตาอยู่ฝั่งนี้ครับ
โอ้ยโอ้ยหลวงพ่อเพิ่นกับหูจักหม่องสิอยู่ อ่ะพี่พี่บัวก็ว้าวุ่นมาก
ถอยหน้าถอยหลังแล้ว เอ้า
เอาเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม เอาเอาขออนุญาตหลวงตาแป๊บหนึ่งขยับกัน สถานที่ว่าท่านใด อ่ะพี่
คนเขาว่าวุ่นเกินไป
ว้าวุ่นมาก
สาวไปได้บ่ แน่แน่แน่ ถอยไปหาจะดักสาว เบื่อวัวใส่บาตรก่อน เฮ็ดแต่เฮ็ดแต่ลูกเลยวะ
เอ้ยน่ารักมากเลย
เอา เก็บ
น้อยเก็บเก็บโอ้ย
เอ็น
มดสูง
โน่น
ถอยมัน
เอ็นปะ
ลูกน้องกะลายมาพี่มาพี่ออกมาทางพี่หน่อยโชคใช่
โน่นเบน เบน ตาตา
มันตา
เบน
อ้ายดูวุ่นวายมากเลยนะคะ อย่าเข้ามาใกล้กันหมู่เจ้า
ลูก ทำบุญลูก
อ่านั่งรับพรรับพร
อ่ะรับพอนะ
ฮะฮะ
อภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานติอายุวโนสุขังพระลัง อ่ะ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 
บัวไอ้อร่อย
ร้อยแล้วคนนี้ไปแล้วคนนี้
อหย่างแล้วเป็นจังใดฮะแล้วเป็นจังใดโอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อุ้มนี้ไปอุ้มนี้ไปแล้ว
อีหลาออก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 อย่าไปใกล้ วัยรุ่นเขา
ไม่ได้
หาเลยเนาะ หาเลยเนาะ
เอ้ย ตังมาพี่ตัง
เฮ้ยเบน
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก แกไปอยู่
ตามหนุ่มแล้ว ย่างตามผู้เบาต่อยต่อย
อ่า
โอมโอม
เออเออผู้บ่าวยายแล้วผู้บ่าว
ไปเดินเดินเดิน
ไปเลยไปเลยไปเลย
มาหาเราเราก็ไม่ส่งคืน
<laughs> มวนสุดซีมีนี่แหล้ว วุ่นวายอยู่ แหมตัง <laughs> เอ้ยย่างกวนเขาอยู่
ยายแล้วบัวห้ามไปอยู่ด้วย
<laughs> เบิ่งขาหากะออกได้พี่น้องเอ้ย ขาหากะออก โอ้ย อันนี้เบิ่งกระดัดหน้าดักหลังเขาแม่บ่แม่นธรรมดาเลย อย่าเข้าไปหาพี่แซมเด้อ
พาเขา
<laughs>
แน่แน่
นั่นนั่นนั่นอุ้มอุ้มอุ้ม ยืนเฉยน่ะ
ว่ามือได้ก็มือนึงแต่แท้ละ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่พี่บัวนะเตรียมอุ้มต้องเตรียมโอ้ยเนาะถ้าเป็นแม่ยิ่งก็ยังว่าสิไข่เนเนาะ ถ้าเป็นคนนะคะคนจะได้ ผู้ชายจะเสียนะ โอ้ย ไปแล้ว อันนี้ อันนี้ ผู้หญิงต้องเสียนะคะ
มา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 
<laughs> วุ่นวายมากเลย วัยรุ่น บรรยากาศยามเช้านะคะ มื้อนี้ ก็เย็นแน่อยู่ค่ะแต่ก็บ่ บ่ปานใดเนาะค่ะ บรรยากาศพอดีๆเนี่ยล่ะ ฮั่นฮั่น <laughs> เฮ้ยเฮ้ยตีกันอย่าตีกันอย่าตีกันเด้อ ไปเฮาเมื่อบ้านเฮาส่งแค่นี้ล่ะบ๊ายบายกลับก่อนนะคะ ทำบุญร่วมชาติ <laughs> ไปแล้วท่านี้ โอ้ยว่าวุ่นแรง ซีมี่นี่ วุ่นวายแห้งเบิงเบิงมวนแห้งมวนกุ๊บ ขาโจ อันนี้ก็ขาโจแลนมาท่านมู โจมากเลยคุณนายมามามา เอาต้นไม้อันนี้ กินหมดบ่ จังบ่มีใบ หนอนกินหมดบ่ แมงบงกินหมด บาย ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะสวัสดีค่ะ